สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อป นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับการจัดส่งนะครับอะไหล่นะครับให้กับคุณลูกค้านะฮะ สำหรับวันนี้นะครับช่วงบ่ายก็มีด้วยกัน4เจ้านะฮะ สำหรับเจ้าแรกนะครับก็เป็นโช๊คหลัง YSS G s a นะฮะของ NUVO นะครับตัวนี้ความยาวก็280 มิลนะฮะ หรือ28เซนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะส่งให้กับคุณ ตัวนี้นะครับก็จะส่งให้กับคุณนะฮะ อภิสิทธิ์ นี่นะครับตามที่อยู่นี่เลยนะครับ โช๊คหลังนะครับ YSS นะครับผม แล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับ ZOOMER นะครับ ZOOMER X นะครับ2ชุดนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะส่งให้คุณ ราวีนะฮะก็ตามที่อยู่นี่เลยนะครับจากจังหวัดชลบุรีนะฮะ ไฟเลี้ยว ZOOMER X นะครับผม
แล้วใครชนะตอนจบ
แล้วก็สเตอร์หน้านะครับ10ฟันนะครับกับ12ฟันนะครับ
ธรรมดาแล้ว
สเตอร์สร้างนะครับ10ฟันกับ12ฟันนะครับชุดนี้ก็จะส่งให้กับคุณ
ยาว
นี่เลยนะครับคุณอารันนะครับ ตามที่อยู่นี่เลยนะครับ จากปทุมธานีนะฮะ แล้วก็ หลอดไฟหรี่นะครับ กับรีโมทคอนโทรลนะครับเป็นชุดแบบไฟสลับสีนะฮะควบคุมด้วยรีโมทนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะส่งให้กับคุณ ก็ตามที่อยู่นี่เลยนะครับ ไฟรีโมท นี่นะครับ ตามที่อยู่นี่เลยนะฮะก็จัดส่งวันนี้นะครับก็รีวิวให้แล้วนะครับทุกๆคนนะฮะ ตามคำขอนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ หากพี่ๆน้องๆนะครับสนใจอะไหล่ชิ้นไหนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโช๊ค YSS ไฟเลี้ยวเดิมนะครับของ Sumo X สเตอร์สร้างพระอาทิตย์11ฟัน10ฟันกับ12ฟันนะครับแล้วก็ ไฟหรี่สลับสีนะฮะก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ท.เรซซิ่งช็อป นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ